ธรรมะธัมโม โง่กันอยู่ได้
โอเคครับเราก็ต่อเนื่องกันมาถึง EP ที่ 4 แล้ว ตอนที่แล้วเนี่ยพี่ต้อยได้บอกว่าการที่เราทุกข์การที่เราหม่นใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นเพราะเราคิดว่าเราเนี่ยมีตัวตน อะไรแล้วไม่มีตัวตนนี่คือยังไงคือ
มึงเคยเรียนวิทยาศาสตร์ไหม
เคยครับเคย
เคยเรียนไหม รู้ไหมมันมาจากไหนวิทยาศาสตร์เลยนะ
การทดลองอะไรเงี้ย
มาจากผู้ที่แข็งแกร่ง1 ใน 400 ล้านอีสเปิร์มที่ออกมาจากอวัยวะของพ่อวิ่งงีบ
แข่งกันเลยปุ๊ด
พุดนะเข้าไปอยู่ในมดลูกของแม่เป็นสเปิร์มตัวเล็กที่มองไม่เห็นลองคิดตามไปเรื่อยๆนะเข้าไปปุ๊บไปอยู่อีสเปิร์มนี้พัฒนาขึ้นมากลายเป็นก้อนเลือดเว้ยมึงมาจากก้อนเลือดเล็กๆนะจากก้อนเลือดเนี่ยนะก้อนเลือดเนี่ยมันค่อยแตกแง่งออกเป็น5แง่ง5แง่งคือขาสองขาแขนสองแขนกับหัวแต่มันเป็นแง่งนะและหลังจากนั้นมันก็จะวิวัฒนาการมึงวิวัฒนาการมาเรื่อยๆเรื่อยๆกระดูกมึงเริ่มมีอวัยวะต่างๆค่อยพัฒนาขึ้นเรื่อยจนอยู่ในท้อง9
ขา แขนสองแขน
เดือน
กลับหัวกลับหางอยู่อย่างนั้น
กลับอะไรก็ตามแต่แม่งอยู่ๆจากอีสเปิร์มตัวจากก้อนเลือดนะกลายเป็นรูปร่างอันเป็นมนุษย์เหมือนที่เห็นเนี่ยแต่เป็นเด็กตัวเล็กๆเว้ยอยู่ในพุงเว้ยเห็นไหม
มหัศจรรย์มาก
มันเปลี่ยนแปลงไหมเกิดแววออกมาพอเกิดมาปั๊บเขาเรียกไอ้ฟลุกไอ้ต้อยเกิดมามึงจะต้องเป็นเจ้าคนนายคนมึงจะต้องร่ำรวยมึงจะต้องอยู่เย็นเป็นสุขนะลูกนะมึงต้องอย่างโน้นอย่างนี้มึงต้องทุกอย่างแม่งสอนกูก็ไปทุกวันสอนมึงทุกวันสอนใครๆทุกวันคนในโลกนี้มันสอนแบบนี้ตั้งแต่มึงเกิดมามึงก็ฝังแหละสรรพสิ่งทั้งหลายพูดเรื่องวิทยาศาสตร์เองนะเคยเรียนไหมสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ย ในโลกนี้มันมีธาตุอยู่105 ธาตุอะไรก็ตามแต่เนี่ยเคยได้ยินไหม
เคยครับ
เฮ้ยธาตุมาจากไหน
การรวมตัวกัน
มาจาก ของ อะตอม
อะตอม
ถูกต้องมันมีอะตอมอะตอมเนี่ยมันเป็นหน่วยเล็กๆในอะตอมมี
จุลภาคอะ
อิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนนึกออกไหมอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนเนี่ยนะที่มันมารวมกันแล้วมันมีความแตกต่างกันมันถึงกลายมาเป็นธาตุจากธาตุต่างๆมันมารวมกันเริ่มกลายมาเป็นเซลล์กลายมาเป็นเนื้อเยื่อกลายมาเป็นวัตถุสรรพสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ถูกไหม
ต่างๆใช่
อันนี้ว่ากันตามวิทยาศาสตร์เลยความจริงคำสอนนี้นะพระพุทธเจ้าสอนมึงมาตั้งแต่ต้นแต่ท่านไม่สอนเป็นธาตุท่านก็บอกว่ามึงทั้งหลายเนี่ยประกอบด้วยดินน้ำลมไฟแต่ในความจริงนะในคำสอนของครูบาอาจารย์ของพระเจ้าเนี่ยนะมีคำว่าปรมาณู
ใช่ใช่
มีภาษาที่พูดเนี่ยนะเวลามันใช้ภาษาเป็นสมมุตินะมีคำว่ารูปว่านามรูปเนี่ยนะท่านจะบอกเลยรูปก็คือธาตุวัตถุตั้งแต่ตามองไม่เห็นนามคือช่องว่างวัตถุทั้งหลาย หมุนเวียนอยู่ในช่องว่างเกาะกันจนกลายเป็นรูปเฮ้ยเหมือนอะตอมไหมเหมือนอะตอม
เหมือนเลย
เหมือนมันไม่ใช่เหมือนเลยมันเป็นสภาวะอันเดียวกันมันแล้วแต่จะใช้ภาษา อะไรมาอธิบายพออธิบายมาเป็นเซลล์เนื้อเยื่อมนุษย์เนี่ยนะมันมีเนื้อเยื่อของมันเนี่ยนะ50 รอบอยู่รอบละ2 ปีแต่มันไม่ได้พร้อมกันหมดนะมันก็แตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเปลี่ยนไปตายโหงตายหาอะไรของมันไปตามเรื่องตามราวทำไมมนุษย์ถึงมีอายุ100 ปีเพราะอายุของเซลล์มันมีแค่นี้
อืม
มันมี50 รอบรอบละ2 ปีแตกไปจากมึงเกิดมาอีสเปิร์มแม่งผู้แข็งแรงวิ่งมา400เป็นก้อนเลือดก้อนเนื้อกลายมาเป็นตัวตนเพราะฉะนั้นวันที่นั่งเป็นฟลุกอยู่ตอนนี้นั่งเป็นต้อยอยู่ตอนนี้ตัวเดิมไหมตัวเดิมตั้งแต่เกิดไหมไม่ได้ตัวเดิม
ใช่ เอาไม่ได้ตัวเดิม
มันจากก้อนเลือดอ่ะมึงเปลี่ยนมาเรื่อยอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เซลล์มึงก็เปลี่ยนมาเรื่อยอ่ะพอมึงเปลี่ยนมาจนหมดอายุแม่งหนังมึงก็เหี่ยวย่นกระดูกกระเดี่ยวมึงก็เปลี่ยนมาข้างในอีหนังมึงนี่หนังนี่แม่งไม่ใช่หนังเดิมตอนที่มึงเกิดนะถ้าหนังเดิมที่ตอนที่มึงเกิดใช่ไหมแสดงว่าตอนเกิดหนังตัวเล็กๆมันก็ค่อยๆขยายขึ้นมึงเห็นไหมพวกอ้วนพอมันลดความอ้วนทำไมเนื้อมันไม่หย่อนยานเพราะเซลล์มัน
ต้องอ่อนโยน
ตายไปมันค่อยๆลดเปลี่ยนแปลงของมันไปนึกออกไหมเพราะนั้นมันไม่ใช่ตัวตนมันแล้วเพราะนั้นที่มึงเห็นเป็นตัวตนมึงเนี่ยนะไม่ใช่มันเปลี่ยนตลอดเวลาจนครบอายุขัยของ
เซลล์
เซลล์มึงก็จบแก่หมดสภาพคำสอนพระพุทธเจ้าให้เห็นง่ายๆมึงเกิดแก่เจ็บตาย
ชาติที่แล้ว
มันเห็นภาพชัด
ใช่
มานั่งอธิบายโอ้อะตอมปรมาณูเล็กๆชาวบ้านเข้าใจยาก
เข้าใจยาก เกิดแก่เจ็บตาย
เห็นภาพชัดไหม
จบ
ฮะจบแล้วมึงตายไหม
ทุกคนนะต้องตาย
ตายเนี่ยนะยังต้องเห็นแบบพี่เห็นเพื่อนนั่งอยู่ด้วยกันถูกยิงป้งป้งป้งอีเหี้ยนั่งพูดกันเมื่อสักครู่เนี่ยอีห่าตายหาแล้วเพื่อนคนหนึ่งเอาสูบกัญชากันอยู่นี่เรื่องจริงหมดเลยแม่งสูบกัญชาเนี่ยเดี๋ยวกูออกไปซื้อขนมหวานให้มึงขับรถแม่งมอเตอร์ไซค์สไลด์ออกไปนิดเดียวปุ๊บตายอีตัวที่พูดกับกูเมื่อกี้ไปไหนไอ้นั่นเป็นความรู้สึกแรกเลยนะตั้งแต่พี่เป็นเด็กแต่เราคิดเรื่องธรรมะไม่ได้เห็นแม่งมันตายเอาเข็มทิ่มคอไปฉีดยากันเน่าทำไมมันไม่เจ็บไอ้อีหานี่มันเป็นคนขี้กลัวเราก็เริ่มคิดนี่จนล่าสุดน้องตายปกติเนี่ยญาติพี่น้องพี่ตายเนี่ยนะกูจะเผาบนเชิงตะกอนจะเห็นเนื้อค่อยๆหมด แล้วเห็นน้องกูเนี่ยไปเจอมันทุกทีนะโอ้ยปวดเข่าปวดขาปวดโน่นปวดนี่ กูนั่งดูมึงแม่งไฟเผากูไม่เห็นมึงบ่นปวดเลยทำไมมึงบ่นปวดเพราะร่างกายไม่ใช่ของมึงทั้งในเชิงวิทยาศาสตร์ทั้งในเชิงรูปลักษณ์และสัญลักษณ์แต่มึงติดกับมันแหละตอนครั้งแรกกูพูดให้ฟังเลยแม่ของลูกโอ้โหตอนวัยรุ่นนะโคตรสวยสาวเลยประกวดนางงามชนะมาแล้ว
อืม
ทุกวันดูไม่ได้เป็นอีแก่ไม่ใช่ไปดูถูกมันดูไม่ได้จริงๆแต่เราไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเพราะเรายึดกับมันพอเรายึดกับมันเนี่ยนะ
ก็เกิดแก่เจ็บตาย
ธรรมะเนี่ยนะมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงที่ว่านั่นคือความจริงที่จิตมึงไปรู้ผ่านตาหูจมูก
อืม
ลิ้นกายเนี่ย
ครับ
ตัวของจิตเนี่ย มันไปปรุงตามสภาวะมันที่พี่บอกว่ามี4อันมัน3อันแรกที่พูดเนี่ยนะคือมึงรู้เสร็จมึงรู้สึกชอบไม่ชอบเฉยๆและหลังจากมึงจำไว้เมื่อกี้พี่บอกว่ามันมีตัวตนมาแทรกมันจะถึงขั้นตอนที่4ก็คือการปรุงแต่งนั่นเอง แมงพอปรุงแล้วมึงเอ้ยทีนี้แหละสารพัดสารเพจะเกิดขึ้นในหัวสมองมึงจะกลายมาเป็นความคิดเพราะการปฏิบัติธรรมก็คือการบริหารความคิดมันมีวิธีการของมันอยากรู้ก็ติดตามกันตอนต่อไป